ตายในน้ำมา
บ่แล้ว ปลาถืกเบ็ด
ถืกเบ็ดเจ้านะ
เออ มันหักตาย
จะมาเอาหยังใส่เบ็ด
ก็เบ็ดแขนปลาและเบ็ดปลาเคิง แล้วมันหักถืกปลาชะโด เพราะว่าตัวใหญ่ ปลาเนื้อมันนะ เออ นึ่งเนาะ หมก
คั่วเป็นตอนเป็นตอนก็หมก
หมก หมก แม่นหมก เป็นตาแซ่บอยู่ เนื้อมันหลาย หมกปลาข่อนี่ คั่วใส่กะละมังแล้วเอาไปหมกเลยนี่ หมกพอดีเลยนี่ นึ่งเลย ได้แต่งกินเที่ยงนี่ พอดีนึ่งแล้วเราก็กินข้าวเลยนี่
เฮ็ดกินแล้ว
สบายดีจ้า สบายดีจ้า เราจะคั่วปลาข่อใหญ่ไปหมกนะคะ ปลาความมันตัวใหญ่ จะมาคั่วอยู่นอก เป๊ก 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 มื้อบุญบั้งไฟยังจำได้ ที่ฝั่งหนองหาน แมงวันแท้เด้ ยามนี้ยามหมากม่วง แมงวันหลายนะพี่น้อง วันนี้เราจะเสนอเมนูนึ่งปลาชะโด ป๊อ เนื้อมันหั่นนะ นึ่งใส่ผักหลายๆ จั่งบ่คาว คั่วปลา ป๊อ ซี้นมันจะกระดกกระเดียแท้บ่ เอาแต่ซี้นไปหมก <laughs> เอาซี้นไปต้มยำปลา มันคาวกว่าปลาข่ออยู่บ่ มันก็คาวกว่าปลาข่ออยู่บ่
ก็คือกัน
หมกตักครับ ใส่หัวไชไค ใส่เครื่องหลายๆ
ลวกกินก็ได้ ลวกกินกินก็ได้
ปลาพี่น้อง เนื้อมันนะความหนานะประมาณ 3-4 เซน ปลาไข่บ่ เอาขี้มันนะว่าไข่ ดีมันแตก ป๊อ เฉพาะเพิ่นจะว่าเฮ็ดห่อส้มคือสิคัก เฉพาะเพิ่นจะว่าเฮ็ดห่อส้ม ห่อส้ม
เขาขายเนี่ยทาง
เนื้อมันนะ
ทางเวียงมีแต่ห่อส้มปลาชะโดเลยนะ
เนื้อหนาประมาณ 3-4 เซนพี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็นครับ
เวลาเฮ็ดแต่ยันเบื่อ เฮ็ดส้ม เฮ็ดบ่เป็น เบื่อเด้อ ซี้นมันนะพี่น้อง ว้า
ต้มพุงมันกินก็คักเลย
พุงปลา
เอาไปต้มยำกิน ต้มใส่
พุงปลาช่อนไปต้ม แต่ก่อนมักกิน มักกินแกงพุงปลา โพดว่าเนื้อมันหนา ยังหวานปลา โอ้ย ยังสดอยู่
มันสิเป็นหยัง มันบ่ได้นะ
หากระต่าย
มันคาวเมือกมันสิ
ยังสดอยู่ เนื้อนะ ความหนานะ ประมาณ 3-4 เซน ตัวใหญ่อีหลีเหรอ พี่น้องจ้า กำลังคั่วปลาชะโดไปทำกิน หน้านี่มันหน้าฝนแล้วแมงวันสิหลายพี่น้อง หน้าฝนแมงวันสิหลาย ปีนี้แฮงบักม่วงหลายซ้ำ
เลยเฮ็ดลวกจิ้มกิน
สิแซ่บอยู่บ่
เออ
บ่คาวบ่
คาวสินะ
แต่คาวเดียวหมดจ้า หัวมันเป็นหมก อ่อนเนื้อ เนื้อหนาเลียเหรอ ปลา ซี้น ซี้นมันนะเบิ่งแหน่พี่น้อง ความมันหนาเนาะ ปลาชะโดใหญ่ หัวน่ะเป็นหนึ่ง นี่คือต้มยำ
เออ
คือสีสันคือเป็นอันนี้ เป็นตาแซ่บ
อ้าว ยังบ่ได้ปรุง แล้วก็ปลาใส่
ต้มยำปลาโดว่าซั่น สีสันคือจืดชืด มันได้เป็นต้มยำซ้ำ
สีมันเด้งๆ
นี่ ซี้นมันตอนใหญ่ๆ เด้งๆ เลยค่ะ นี่ต้มยำปลาโดกินตอนเที่ยงนะคะ กับส้มตำพุ้นนะ มากินข้าวกันจ้า กับบรรยากาศ ฝนกำลังสิตกครึ้มมาแล้ว เป็นตาสิแฮงแต่ฝนมาแรงนะ กินข้าวสวยต้มยำยาย ยายได้อะไรกิน
ไปเลย ใส่กระแจเฮือนไปเลย
ได้หยังมากิน ปลาเหมือนกันเหรอ
ต้มปลาอันนี้ก็ดีกิน
นี่ต้มยำปลาตำบักหุ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต้มยำปลากับตำบักหุ่ง
ข้าวปุ้นก็เห็นแต่โดน
ข้าวเที่ยงมันข้าวเช้าแล้ว ข้าวเช้าก็บ่มีคนเรียกกินแล้วบ่ทันได้กินข้าว
ตีก็ซื้อ ไอโซก็ซื้อ
ข้าวปุ้นนะ
สาวข้าวเช้า
เส้นมันคือน้อยครับ
งามไหมข้าวปุ้น
ต้มยำปลาชะโด มีแต่ซี้นขาวกลากอยู่
ยายกินบ่เข้าใจ
ต้มยำกับต้มยำอะไรเหรอ เด้อ กินตำบักหุ่ง ข้าวกับตำบักหุ่งกับต้มยำ
ข้าวบักหุ่งจนครึ่งหม้อ
งามงามครับ กินเบิดเรียบร้อยแล้วก็เบิด
ข้าวซื้อนำปูแข็ง
งามอยู่ได้
ที่ซื้อนำนาวอยู่ปีนี้
งามอยู่ มีข้าว
สอบหนึ่งนะ สองสอบอ่ะ มันสอบหนึ่ง
เออ มันคือตรงร้านคุณ
มันสอบหนึ่งอยู่ในถุงเนี่ย
เอาเพิ่มไปเลย มึงบ่กินบ่แป้ง
ข้าวเราเอาน้ำยาบัวแล้วรอแนวมัน
ข้าวเจ้าบ้านเฮาคันงามเป็นถือว่างามนะ
งามแล้วกัน
แต่สีมัน
เมื่อกี้ว่าสิเห็ดสิตกในจะอันนั้น
งามหมดเลย ขอบคุณ
ปลาใหญ่แล้วมันตกขอดหนึ่ง เจ้ามะลิได้ของเรา มันบ่ดื้ออันนี้ดอกเจ้ามะลิก็ละ
เจ้าค่ะ ขอโทษค่ะ ผู้ซื้อนั้นแม่มันตื่นไปแล้วไปเจ้ามะลิก็ดี
กันห่อส้มจะมาแซ่บยาย
แซ่บไหม ผู้เฮ็ดเป็น ผู้เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดผสมปลาอันนี้แหละ เฮ็ดผสมกับปลา ปลานี่แหละ
มันตองก็อึด
จังตรงหรือยังเขาบอก
อึดนั่นแหละ
ไปแล้ว
มันทันละแก มันเอามาให้ยาแก่กันยัง มันยังอ่อนอยู่ มันต้องเลี้ยงกันละ
เรามาอยากกินส้มปลาตองเนี่ย เลยกินตอนเนี้ย
มันก็อยู่
แซ่บ
ปลาปากก็เฮ็ดได้
แซ่บกว่าปลาตองเลยส้มปลาตอง
มันบ่ได้ค่ะ
มันแน่นเลย มันได้ส้มแซ่บ
เขาว่าแซ่บกว่าปลาตองนะเนี่ย
เห็นเขามาขายนะ
ปลาคอ
แคมทางแถวปากกระดิ่งแต่ส้มปลาโดยแล้ว ส้มปลาโด ส้มปลาโด เขาขายแคมทาง
เขาเจ้าขายเนาะ ส้มปลาโด ส้มปลาโด เนื้อมันหลายพี่น้อง ปลาโด ตอนเดียวก็กินบ่เบิด เนื้อแน่นอีหลีเหรอ
มันจะส้มปลาโดเนี่ย
เฮ้ย ส้มมันแต่เนื้อมันสิแน่นเนาะ เฮ็ดบ่เป็นติยาย
กูเฮ็ดบ่เป็น ปลา กูเฮ็ดส้มปลาบ่เป็นหยังวะ อยากกิน
มันคือเฮ็ดส้มปลา
ก็คือเฮ็ดส้มปลานี่บ่
ล้างกะคัก
เขาก็เฮ็ดเป็นอ่ะ เออ
เอาหนังมันออก
มันบางอย่างเนาะ
เนื้อมันแน่นเลย
เอาแต่เนื้อมันเนี่ย เขาก็สิตำเหมือนกันนี่แหละวะ ครับ
เออ ก็ตำผักกับผัก ไปไรมองออกไป
เป็นเรือปลาไว้
ไม่ได้
คือเป็น
ไปร้านก็ยังไม่ได้
ปลาขึ้นบ่
ปลามัน
ปลาขึ้นลุงพลเราสิขึ้นมา
เอาปลาไหน
มันอยู่ตรงนี้นะ
มันไปไรมอง
มันปลาอยู่ไอ้เรื่อง ก็แนะนำบ่ขาดวัง
ดูตีนอาแปงก็บ่ได้มีคือกัน
เบิดแล้ว
เอ้ย ตาเขามาบ้านหรือมาไถนาบ่
รับมันตัวนี้
เขาเอง
เบิดนำไปให้พ่อหมดแล้วอึด นี่ส่วนในเพลินเนี่ยอึดจัง
เปิดคืออันนั้นใช่ปะ เรามียายทองมันก็เสียนั้น
บ่ขึ้นเดี๋ยวในเพลินพุ้น
ปลาขึ้นเนาะ
ขนาดลุงไล่ก็ยังมาเอาอยู่ที่เนาะยายกิน
มันขุดเดี๋ยวเขาอิ่มเนี่ย มันขุดมันจังดับนะ ขุดเขาดึงขึ้น
อย่าง
ดูสิ เขาขุดเขาจะดึงขึ้น ดึงขึ้นฮะ ดับตาย แค่เขาหาไม่ได้เนาะ
เจ้าเจ้าหา
ตั้งวันนะ
แซ่บพี่น้อง หิวข้าว
ฮ้อน แนวฮ้อน เอาไปฮ้อน
เอ็ดทั้งฮ้อน สะออดแต่เนื้อมันแน่น
เด็กน้อยก็มาแต่ก็ไปเลย
มันบ่ตายแห่งเนื้อยังติดเลย
เด็กๆ ไปเก็บหอยจ้า ก็ปวด
ดูแซ่บนะ ลูกนะ คนเขาคนมา
ลูกนะ
มาตากข้าว
ครึ้มฝนมาอีกแล้ว
มีตัวใหญ่และ 3 โลครึ่ง แต่ซี้นมันยัง 2 โลนะ ซี้นสองเฟือง 2 โลปลาย เฟืองละโล
ลูกมันยังฉีดแล้วมันบ่แซ่บ
คันบ่ตายแต่สิได้ปั๊มเอา
ขาน่ะ
หลังตาย
ดีเลย
ตายคาเลาะเลยเลย
สบายดีจ้าแม่เนาะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า กินข้าวอิ่มแล้ว สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
มันตายคาเบ็ด อันนั้นเบ็ดมันของอยู่หลุมเนาะ จะได้ว่าสิได้เห็นมันดิ้นแฮงๆ คือสิเต้น